สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by โคเรียคลิปนี้นำเสนออาหารเกาหลีที่ทำจากหัวบูหรือหัวไชเท้านะคะ2เมนูด้วยกันค่ะเป็นอาหารที่ทำง่ายชิงกอนจีกับหมูมะเร็งนะคะอันดับแรกเรามาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะอันนี้เป็นพริกดองเกลือนะคะตอนนี้เป็นแล้วค่ะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะคะเราก็จะนำเอาพริกดองเกลือนี้มาเป็นส่วนประกอบในการทำชิงกอนจีนะคะอันดับแรกเราก็ใส่หอมใส่กระเทียมไม่ต้องทุบค่ะส่วนประกอบก็จะมี ลูกแพรนะคะลูกแพรนี้เราจะซอยเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะใส่ลงไปกับหัวไชเท้านะคะเพราะว่าลูกแพรนี้จะให้รสหวานจากธรรมชาติส่วนหัวบูนั้นเราก็จะนำมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะชิ้นพอดีคำค่ะอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะก็เริ่มทำการกักตุนอาหารใกล้จะได้ทำกิมจิกิมจังกันแล้วค่ะตอนนี้เราก็ทยอยทำ อาหารเครื่องเคียงจากหัวบูนะคะก็ นำหัวบูนั้นมาซอยแล้วก็เอามาหมักใส่เกลือแล้วก็ นูซูกาหรือดีน้ำตาลนะคะหมักไว้ ตอนเช้าค่ะตอนเย็นเราถึงจะใส่น้ำลงไปค่ะ ส่วนพริกดองเกลือเราก็ล้างน้ำให้สะอาดเพื่อที่จะใส่รวมกันกับหัวบูนะคะหัวไชเท้านี้เขาบอกว่าเป็นพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ช่วยในการขับเสมหะได้นะคะโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวนี้จะ เป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอเขาก็จะเอา หัวบูมาขูดหรือจะทานสดหรือจะนำมาต้มเป็นคุกก็ทานได้นะคะ หลังจากที่ซอยหัวบูเสร็จแล้วก็จะใส่ดีน้ำตาลลงไปเขาเรียกนูซูกาค่ะ นูซูกานี่จะมีรส ออกหวานหน่อยนะคะ แล้วก็ผสมเกลือค่ะผสมเกลือแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ ถึงจะนำมาใส่ภาชนะค่ะ ส่วนเกลือที่จะนำมาทำกิมจิได้ก็เป็นเกลือเม็ดใหญ่หรือเกลือทะเลนั่นเองค่ะนอกจากจะใส่หอมกระเทียมแล้วก็ใส่ผักกาดหืนลงไปด้วยนะคะจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะแล้วก็เพิ่มความหวานโดยใส่น้ำผลไม้ดองลูกพีชดองนะคะเราดองไว้นานแล้วค่ะตอนนี้ก็เหมือนน้ำผึ้งเลยนะคะหวานมากค่ะเมื่อผสมเข้ากันแล้วเราก็มาหมักใส่ภาชนะเก็บไว้ช่วงเย็นก็จะเติมน้ำลงไปค่ะเราไม่ใส่น้ำทันทีเพราะว่าเราต้องการให้เกลือนั้นเข้าไปในเนื้อของบูเพื่อจะได้
ขนมหมุนไหม ฮะ
ความเข้มข้นแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่เราผสมน้ำมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องเมื่อเป็นแล้วมันจะออกรสเปรี้ยวนะคะ ก็เก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้รับประทานเลยค่ะ ค่ะสำหรับเมนู ชิงกอนจีก็มีแค่นี้นะคะ อีกเมนูหนึ่งที่จะแนะนำก็คือ เป็นเมนูที่ทำจากหัวไชเท้า เอาหัวไชเท้ามา ซอยเป็นชิ้นพอประมาณ แล้วก็นำไปตากแดดนะคะ เมื่อแห้งมันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาล เราถึงจะสามารถนำไปประกอบอาหารได้ค่ะ เขาเรียกมูมัลเลงนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่ เขาเรียกเป็นอาหารมังสวิรัตินะคะ ที่มีประโยชน์สำหรับคนที่ชอบ อาหารมังสวิรัติก็ลองทำดูนะคะ วิธีการทำบูมันเลงก็ง่ายๆค่ะ เราก็นำเอาหัวไชเท้าตากแห้งมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ผสม พวกหอมกระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ซอสน้ำตาลลงไปนะคะ หมักซอสไว้ก่อน เมื่อต้องการทานก็นำมาปรุงรสก็ทำเป็นอาหารได้เลยนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ